ก่อน สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น Diary Day ทู นะครับผมก็วันนี้ก็ได้เรียน Snowboard ครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นเรียกเออเออเออเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ก็การที่เราได้เรียน Snowboard ครั้งแรกนะครับ ก็สนุกดีครับ ตอนแรกคิดว่าเออจะเล่นไม่ได้เลย แต่ก็แบบเออพอมันจับจุดได้มันก็ง่ายขึ้นมันก็ไปไวขึ้นก็ การเล่น Snowboard ครั้งแรกที่มันก็ไม่ได้เรียกว่า เออยากขนาดนั้นที่เราคิดตอนแรกแบบคิดว่าแบบมันจะเหมือนสเก็ตบอร์ดที่เราไม่มีแววเล่นไม่ได้เลย แต่ก็พอผ่านมาได้พรุ่งนี้ก็คิดว่าไปแข่งก็น่าจะมั่นใจขึ้น จริงๆ วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมด้วยครับสิบเมษายนนะครับ เป็นวันเกิดของ PHUTATCHAI นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้เป่าเค้กกับเพื่อนๆอีกแล้ว เหมือนปีที่แล้วก็ วันเกิดก็อยู่ช่วง busing เหมือนกัน ก็ปีนี้ก็ busing อีกแล้วหวังว่าปีหน้าปีหน้าปีหน้าก็จะได้ อยู่เป่าเค้กกับเพื่อนๆ BUS แบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับ ก็ เป็นวันเกิดที่พิเศษมากแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนครับอยากขอบคุณ บี เอส ทุกคนที่ แวะมาอวยพรแวะมา เอ็นดูผมนะครับ ก็ถึงผมจะอายุ ยี่สิบ แล้วแต่ก็ ฝากเอ็นดูผมต่อไปด้วยนะครับ ผมก็จะเป็น ลูกของมัมมี่ที่ดีไปเสมอนะครับผม เอาเป็นว่าก็ เมื่อกี้ก็ไปแช่ออนเซ็นมาจริงๆทุกครั้งอะเมื่อวานนะแช่ออนเซ็นรู้สึกว่าแบบเออมันมันผ่อนคลายมากจนบางทีมันง่วงแล้วก็หลับเมื่อวานผมหลับเร็วมากผมหลับตั้งแต่แบบห้าทุ่มครึ่ง แล้วก็ทำให้ตอนเช้า fresh มาก นี่ผมก็ เริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวก็จะไป นอนแล้วนะครับผม จริงๆวันนี้ก็ หลักๆก็คือสโนว์บอร์ดแล้วก็เป็นวันเกิดของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งจริงแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงที่เราซ้อมมา เจอกันครับทุกคน ฝันดีครับ